ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับพ่อตาบเนาะค่ะ ค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะยินมาเพิ่นฝันฝันว่าผีเถียงกันหย่อนเลขเพิ่นเขียนเลขใส่แป้นปีกว่าสั่นเถียงกันไปกันมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของพ่อตาบเพิ่นสิให้แนวทางเขาจังใดกะไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะไปค่ะค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อตาบสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับพ่อตาบเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ
แม่นครับ
เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพ่อตาบเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นสิฝันจังใดเฮากะไปฟังพร้อมๆกันค่ะฝันจังไดค่ะคุณพ่อ
ฮ้วย มื้อคืนนี่ก็ฝันจั่งซี้แหล้ว มันก็แปลกๆอยู่
ค่ะ
ไปตลาดมาแต่ตลาด มาก็มาต้มปลากิน กินแล้วก็นอน
ค่ะ
ฮ้วย มันดึกเติบแล้วไดนอน มันสิเที่ยงคืนแล้วได
อืม
นอนไปนอนมาบัดบัดมีผู้เฒ่าย่างมาสองคน
ค่ะ
แล้วย่างมาทางพู้นละ ทางฝั่งตะเวน อ่า ตกพู้นละย่างมา
อืม
ผู้เฒ่านั่นเฒ่าเดะ เฒ่ารุ่นพ่อใหญ่ศรีรุ่นพ่อใหญ่หยังพู้นล่ะ
โอ้เฒ่าแห้งเนาะ
โอ้ เฒ่าสิเจ็ดสิบหรือหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
วันย่างมาสองคนเลาก็มานั่งลงเลาก็มันโสเหล่กันบัดนี้
โอ้
มึงเถียงกู กูเถียงมึง เจ้าเถียงข้อยก็เถียงเจ้า คล้ายๆคือเลาสิไปลงเลขหรือสิไปขอเลขหรือสิไปอิหยังสักอย่าง
โอ้
บาดนี้พ่อเลยรำคาญไว้ เฒ่าคือเถียงกันแต่คือนานเซาแท้ เลาเว้าขึ้นคือมีแต่คำว่าเลขมันคือเว้าทรงถูกหูแท้ อันทางพ่อเลยว่า
อืม
ว้าอดบ่ได้แต่ละเลยถาม
ค่ะ
ฮ้วยพ่อใหญ่ว่าซั้น อันเจ้าอัน อันรู้เลขรู้เบอร์บ่เจ้าอัน อันใดเลขได้หวยมาบ่สิ้นเดือนมันใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
ค่ะ
คันเจ้ารู้เจ้าหยังก็ลองลองเว้าให้ฟังแหน่นะพ่อใหญ่เว้าเรื่องเลขเรื่องหวยให้ฟังแหน่ พ่อก็เลยเลยว่าจั่งซั้นเลยถาม
อืม โอ้ถามเลย
ถามกับปากเลยแหล้วพอเพิ่น
เป็นเป็นผู้ชายทั้งสองคนเลยบ่
สองคน
โอ
แต่แปล้กแต่ว่าเสื้อบ่ใส่นี่ล่ะ
เสื้อบ่ใส่
มึงใส่เออเรา <coughs> เราใส่ผ้าสรงออกคล้ายๆคือ คือพวกผ้าม่ามักนุ่งผ้าสรงลายๆแหมแต่เสื้อเราบ่ใส่
บัดนี้ฮู้ ฮู้จักหน้าจักตาเพิ่นบ่
โอ้ย มันรู้ก็คลับคล้ายคลับคลารู้มันบ่มันบ่คุ้นหน้าดอกทางรู้
บ่คุ้นหน้า
เป็นคนเฒ่านี่เฒ่าโบราณนี่จักไผทางไหนบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อดอก
แต่เฒ่าโบราณนี่คิดว่าบ่แม่นคนแล้วเนาะ
บ่แม่นคนดอกมันสิแม่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะ
เป็นเฒ่าโบราณว่าซั่น
เพิ่นมานำกันสองคนแล้วมานั่งโสเหล่เพิ่นก็มีสมุดมีหยังคือจั่งเลาสิไปสวดมนต์หรือว่าสิเป็นพราหมณ์ไปสวดมนต์กิจกรรมหยังต่างๆก็บ่รู้ล่ะหากเพิ่นโสเหล่กันนั่นน่ะ
อ๋อ ค่ะ
โสเหล่มันก็เขียน เขียนแล้วมันก็เว้าถามกันอยู่หั่นล่ะ
อ๋อ
บัดพอเลยรำคาญเลยเลยข้องใจอิหยังสักอย่างเลยถามเพิ่น
ค่ะ
ฮ้วยพ่อใหญ่ว่าเจ้ามาแต่ทางใดล่ะบัดนี้เจ้า อันรู้เลขรู้หวยบ่มันสิสิ้นเดือนแล้วไดทางพ่อก็เลยว่านะ
ค่ะ
เออมันใกล้สิ้นเดือนแล้วมันอันพ่อใหญ่รู้เลขรู้หวยบ่ว่าเป็นหยังสิบ่รู้เลาว่ะ
โอ้
เลาก็ว่าจั่งซี้แหล้วบาดนี้เจ้าของเลยมีแรงยาวขึ้นโลด
ค่ะ เป็นหยังสิบ่ฮู้เพิ่นว่า
เออเป็นหยังสิบ่รู้เลาว่าอันนำมือเลาก็มีไม้จิก หามีเจ๊กมันสีดำบาดนี่มันบ่สีน้ำเงินจังซี่
โอ้ แต่แต่ว่ามีมีเก๊กสีดำ
สีดำเออเราถือตะเกียบเดียวในมือเราไหน
โอ
อันอันพญานี่ก็มีพญานี่ก็มีทั้งสอง
้ มีทั้งสองคน
เราถือทั้งสองคน
โอ้ ค่ะ
บาดเราถือมาเนี่ยเรามันเป็นไม้ปีกหรือแป้งกระดานคือสมัยก่อนคือเราถือมาแล้วเน็บตะกี้แห่เรามันคือกระดานสมัยก่อนสมัยสมัยก่อนอันคู่ก็ให้เด็กหน่อยเขียนซอกนั่นแหม่
ค่ะ ค่ะ ถือมาแล้วก็เอานิ้บใส่ขี้กระแห่เพิ่น
นั่นน่ะขี้แห่เรา
อ๋อ
มีมีจริงเราก็มีสีดำบานเราเราก็ลงไปยังสีโมหูเหล็กเราว่ะ
อืม
ปัจจุบันก็ตกใจทั้งดีใจนะว่าขึ้นหูก็บ่อยพังนี่ที่คุณพ่อว่า
ค่ะ โอ
เออบ่อยพังเนี่ยมันมันสิสิ้นเดือนได้ว่าท่าน
้ ค่ะ
มันแล้วก็พากันเขียนเขียนไปเขียนมา
เขียนใส่แป้นปีก
เออเขียนใส่แผ่นปีเราล่ะเขียนแผ่นปีก็ยาวซ้ำนี่เราเขียน
ค่ะ
ลักษณะเขียนนั้นเราเราหันหลังใส่ไหน
ค่ะ
บาดทั้งพอเหลือบตาซองเมืองนั้นเราเราหันหลังใส่ดอก
ค่ะ
แล้วเรากับบ่ปากเราตอนเราเขียน
ค่ะ
พอเลยซองเมืองโอ้ยมันมันเก่าศูนย์เราว่ะเห็นเต็มตาเลยเราเขียน
เก้าศูนย์เลย
เออบาดบาดตัวเลขล่างนี่มันมันมันสี่สองเราว่ะ
ตัวข้างล่างเพิ่นนี่
เออเราเราก็บอกกับหมู่เราละแต่เราบอกก็พอได้
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เพิ่นเถียงกัน เพิ่นเว้ากันเขียนเลขให้กันเบิ่ง
เออ เขียนแล้วก็หายกันเบิ่งสองเท่าเพิ่นนั่นละหันหลังใส่
อืมโอ้
อืมมึงว่าแม่นอยู่บ่กูว่ามันแม่นได้แล้วว่ะบ่แม่นดอกจางก็บ่แม่นละหมอน่ะเพิ่นว่าแม่นมันยังสิบ่แม่นเราว่ะ
เพิ่นเว้ากันน่ะ โอ้ ค่ะ
เพิ่นพอเลยเหลือกตาเบิ่ง
ค่ะ
เออก็ก็บ่กล้าถามมันดอกจังมันต้องอาบัติเพิ่น
อื
เราก็เถียงกันไปเถียงมาผู้เขียนเขียนแล้วก็มึงบอกกูบอกมึงเถียงกูเถียงอยู่หั่นเถียงกันอยู่หั่นล่ะ
ม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอเหลือกตาเบิ่งมันเก้าศูนย์
อืม
เป็นหยังมันสิบ่แม่นเก้าศูนย์เราเลขล่างมันก็สองสีแล้วว่ะ
ค่ะ
เราบอกกับปากเราแต่เราหันหลังใส่ไหน
อืม หันหลังใส่
เราเราบอกนำได้เราหันหลังใส่
โอ
ก็ส้องคนมันก็สู้เลยกันมันเถียงกัน
ค่ะ
นั่นทีละก็เห็นเต็มๆเลยเก้าศูนย์กับสองสี่
เก้าศูนย์กับสองสี่สามตัวมีบ่พ่อตา
อด บ่มีพ่อเม็ดแล้วอืมสองตัวเต็ม
บ่มี แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นหันเขียนผู้เดียวแม่นบ่
เขียนเขียนหมอนั่นเท่านึงเขียนมาเท่านึงเป็นผู้ถามถามเราก็เถียงกันอยู่หันแห้ล้ว
โอ ผู้หนึ่งเขียนผู้หนึ่งถาม
ผู้นึงเขียนผู้นึงถาม
โอ
กูว่าแมนตัวนี้บ่แมนแล้ววะไปใช้มันสิแมนตัวนี้ตัวเก้าศูนย์นี่แล้ววะบาดนี้ตัวนี้ก็สองสี่แล้ววะ
้ ค่ะ เพิ่นมาฮอดเรือนเลยบ่ค่ะพ่อตา
โอ้ยบ่ฮอดเด้
เพิ่นอยู่ไส
ประมาณว่าจะมันจำได้กับไข่กับผ้ามันไปถอนกลางทางแต่เราสิมุ่งหน้ามาทางบ้านเฮาพี่ละคาดว่า
โอ้ อยู่กลาง
หากพอไปเห็นเราก่อน
อยู่กลางทาง
พอกลางทางพ่อบานนี้พอเรานั่งเศร้าเมื่อยก็สิได้พอกันล่ะเรานั่งเศร้าเมื่อยเรานั่งเถียงกัน
โอ้
มันพอแล้วเห็นพอเลยถาม
ค่ะ
เราเราสิมาทางผีแล้วทางบ้านผีแล้วแต่ว่าเรามาเอาทางเรานั่งเศร้าเมื่อย
มาแต่ทางมันตกย่างออกไปสิไปทางพุ่น
เออสิไปทางบ้านดงสู้
โอ
บ้านเราเราเรานั่งเศร้ามีแหงเราเมื่อยเราเมื่อยเรื่องเราเมื่อยอย่างเรานั่งนั่งโซกันอยู่นั่งเถียงกันอยู่หั่นละ
้ ค่ะ แต่ว่า
เออ
เพิ่นบ่ได้ขี่รถแม่นบ่
บ่แล้วย่าง
เพิ่นย่างเอา
เออย่างเสื้อบ่ใส่
เสื้อว่าใส่ทั้งสองเลยบ่
ทั้งสองคนบัดใส่ผ้าส่งทั้งหลายคือพม่า ห่วยว่ามันเราเฒ่าบ่ใช่ต้องมันเราฮ้อนแดดบ่เราคือบ่ใส่เสื้อคือว่า
อืม
ก็นั่งเถียงกันอย่างที่บัดผู้หนึงบอกกันผู้หนึงก็เถียงผู้หนึงบอกก็คัดเข้ากันอย่างที่บัดพอก็เลยเห็นรำคาญพอเลยสงสัยมันของใจน่ะ
ค่ะก็เขียนลงในแป้นปีก็ยังมาเถียงกันอยู่บ่
เออแล้วก็หมอหนึงเขียนเฒ่าหนึงเขียนเฒ่าหนึงก็สอเฒ่าหนึงเขียนเฒ่าหนึงก็สอกูว่ามันบ่แม่นไปไสมันสิบ่แม่นแล้วว่ะตัวเทิงมันนี่เราบ่ว่าเลขบนเราว่าเลขเทิง
ยังมาถามกัน ค่ะ
ตัวเลขเทิงมันเก้าศูนย์บ่ตัวตัวล่างมันสองสี่แล้วว่าสิบัดพ่อก็เหลือกตาบ่เห็นเต็มตาเลย
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวบ่มี
เป็นข้างบนเป็นเก้าศูนย์บ่เก้าศูนย์
อู้เก้าศูนย์เห็นกับตาเลยทีละ
ค่ะ ตัวข้างล่าง
สองสี่
สองสี่
เราก็เขียนเรียงเรียงลงมาเขาเขียนเลขเห็นเต็มตา
โอ้ค่ะ
แต่ปักมีจิกสีดำกับเขา
ค่ะ แต่ว่าอายุพ่อตาบได้จักปีค่ะสอง
โอ้ ว้ายปีนี้มันก็ห้าแปดห้าห้าแปดก็คักแล้ว
ห้าแปด
โอ้
ย่างบ่
มันบ่ยากแล้วมันเต็มมาแล้ว
ย่างห้า ห้าแปดเนาะ
เออห้าแปดก็คักทีละ
ค่ะ ตัวนี้ก็คืออายุ
หรือมันเสียมา ออกตามอายุหรือเปล่าหรือว่ามันสิออกตามมันเฒ่าสองเฒ่าเขียนไปเขียนเต็มๆนั่นบ่
กะ ค่ะกะบ่กะบ่แน่ค่ะ
หรือมันสิมาออกกันอ่าตามอายุนี่บ่หรือจังไดน่ะมันก็ก็บ่ฟันมาขึ้นน่ะเมื่อวานก่อนก็บ่ฟัน
ค่ะ
อืม
ค่ะเรื่องเล่าความฝันกะมีซ้ำนี่บ่ค่ะบ่
เฉยอยู่ มีซ้ำนี่สันฐานซ้ำนี่
ค่ะขอบ
แล้วก็งามพร้อมชัดเจนพร้อมเห็นเต็มตาพร้อม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อตาบเนาะค่ะ ค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าสองคนเนาะค่ะย่างมาเนาะค่ะกะมาพอพ่อตาบอยู่กลางทางเพิ่นว่าเนาะค่ะกะพ่อตาบเพิ่นกะได้ถามเนาะค่ะ ว่าสิไปไสว่าซั่นเพิ่นก็บ่ตอบเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เถียงกันเนาะค่ะ เถียงกันย้อนเลขค่ะ เพิ่นก็เขียนเลขใส่แป้นปีค่ะกะถามกันว่าตัวนี้ผู้นี้ก็ว่าตัวนั้นเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขแนวทางให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็เก้าศูนย์สองสี่ที่เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะ อายุพ่อตาบกะห้าแปดค่ะห้าสิบแปดค่ะ มันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของพ่อตาบเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะถ้าทางยังบ่ท่านกดติดตามเจคำกับขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งน้ำนี้เด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ